วันนี้ผมอยู่กับ Next Gen Ford Everest Wildtrak ผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์คนที่อาจจะไม่ชอบเรื่องของงานโครเมียมในตัว Titanium Plus เนาะกระจังหน้ามาสีดำแบบนี้ ตรงนี้เปลี่ยน อันนี้คืออีกหนึ่งในตัว Wildtrak rack ถ้าเป็นตัว Everest ปกติเนี่ยมันจะติดกับหลังคาไปเนี่ยจะ สอง ล้านอยู่แล้ว พับไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิม แต่พูดตรงๆนะผู้ชมนี่คือ สองหมื่นห้าพัน น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะซื้อ โอ้โห คันนี้นะฮะ สีดำตะเข็บส้มคืออะไรไม่ต้องลุ้นนะครับ เขาคือตัว Wildtrak นั่นเองนี่ เบาะนะสลัก Wildtrak แบบนี้แล้วก็ภายในดำเท่ๆแบบนี้เลย แต่เขาไม่ใช่ Ranger นะครับ เขาคือตัว Next Gen Everest นะฮะ เป็นตัว Wildtrak นั่นเองที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนี่ เท่ขนาดไหนมีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ ก็อยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้วนี่ลุคแบบนี้เลย วัยรุ่นเมกันเห็นป่ะ บึกบึกเหลี่ยมๆ ใหญ่ๆ แบบนี้อย่างเท่ ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Next Gen Ford Everest Wildtrak นะครับ ก็บอกว่าเป็นตัวตัวท็อปตัวแพงสุดของ Everest นะตอนนี้ก็ว่าได้ เพราะเขาคือตัวที่เอา Titanium Plus มาเนี่ยมาเพิ่มราคาอีก สองหมื่นห้าพัน แต่ก็จะได้ชุดแต่งรอบคันภายนอกภายใน แล้วก็ได้ความดุดันมากขึ้น ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์คนที่อาจจะไม่ชอบเรื่องของงานโครเมียมในตัว Titanium Plus เนาะซึ่งคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้รีวิวจัดเต็มมาลองนั่งลองอะไร แบบว่าที่เคยรีวิว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องพื้นฐานเรื่องเรื่องของมิติตัวถังเรื่องเบาะสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนตัว Titanium Plus ซึ่งเรารีวิวไว้แล้วย้อนกลับไปดูได้ คลิปนี้ผมจะพาดูคันนี้ว่าราคาค่าตัวเขาเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท แต่สีแดงอันนี้กับสีขาวกับสีเหลืองที่เหมือน Ranger Wildtrak เนี่ยจะบวกอีก หมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นคันเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มีอะไรแตกต่างจากตัว Titanium Plus บ้างนะครับแล้วก็คุ้มค่าขนาดไหน น่าเล่นขนาดไหน ถ้าเกิดคุณกำลังจะซื้อตัว Everest นะ คลิปนี้ผมสรุปให้ฟังแน่นอน แล้วก็จะพาชมแต่ละจุดเลยว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะฮะ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่จะซื้อ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะฮะเราไปดูรีวิวนะฮะรอบคันเลยนะสำหรับตัว Next Gen Ford Everest Wildtrak ราคาเริ่มต้น หนึ่งแปดเก้าเก้า แต่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับคันนี้เนาะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ นี่กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้นะครับคงจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ในยุคนี้นะเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดราคาในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอยู่กับ Next Gen Ford Everest Wildtrak ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะมีทั้งสีดำสีเงินนะครับสีเทาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สีนี้คันที่รีวิวนะครับแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองแบบ Ranger Wildtrak อ่ะแล้วก็สีขาวนะครับจะบวกจะบวกอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแพงสุดของ Everest ที่ขายณตอนนี้แล้วนะแต่ผมไม่รู้นะว่าในอนาคตจะมีรุ่นย่อยไหนอีกเพราะตอนนี้บอกเลยว่าตระกูล Next Gen โอ้โหรุ่นย่อยเยอะมากทั้ง Ranger ทั้ง Everest เปิดกันแบบ คิดว่าจะไม่มีรุ่นใหม่อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยนะคือเปิดในไม่กี่เดือนเนี่ยเปิดรุ่นย่อยเยอะมากนะครับก็อ่าน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้ Everest ละกัน นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมบอกก่อนเลยคุณผู้ชม สองหมื่นห้าพัน ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเน้นการตกแต่งนะเพราะเรื่อง Dimension เรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างก็คือเหมือนตัว Titanium Plus ทั้งหมดเน้นการตกแต่งภายนอกเปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนแบช เพิ่ม rack แล้วก็ภายในที่เป็นสีดำนะพร้อม stitching สีส้มเขียน Wildtrak นั่นเองนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องรายละเอียดมิติตัวถังก็กระไรอยู่ใช่ไหมสำหรับตัว Next Gen Ford Everest Wildtrak คันนี้ผู้ชมเขายังคงมาพร้อมมิติตัวถังที่บึกบึนและก็เท่แบบนี้เลยนะครับในส่วนของ Dimension เนี่ยคันนี้นะครับเรื่องความกว้างความยาวความสูงนะความความยาวจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ มิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อหรือ wheelbase สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยคันนี้นะครับก็พบว่ายาวขึ้นกว้างขึ้นสูงขึ้นระยะฐานล้อเนี่ยยาวขึ้น ห้าสิบ มิลเพราะฉะนั้นเทียบกับ Everest รุ่นเก่าคันนี้บึกบึนขึ้นกว้างยาวสูงขึ้นทุกมิติตัวถังเลยนะครับอ่ะในส่วนของ เครื่องยนต์สำหรับตัว Wildtrak เนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์เดียวนะครับเพราะเขาคือตัวท็อปเนาะเป็นตัวดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ สอง ตัวนะครับเทอร์โบแรงดันต่ำหนึ่งตัวแรงดันสูงหนึ่งตัวนะครับพละกำลังสูงสุดเนี่ยสองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรเกียร์เป็น สิบ สปีดนะครับแล้วก็คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะแต่รุ่นนี้จะเป็น part time นะครับ two high four high four low ได้หมดมี terrain นะครับทั้งหมดปกติโหมดทรายโหมด mud โหมดไต่โหมดหินอะไรเงี้ยเลือกใช้ได้ตามสะดวกแล้วแต่สิ่งที่คุณจะขับเลยนะครับแล้วก็เรื่องของช่วงล่างก็ต้องบอกว่ามีการปรับจูนมาใหม่ให้มันเน้นเน้นความเป็นรถเก๋งเน้นความเป็นรถนั่งมากขึ้นมีความนุ่มนะเก็บเสียงโคตรดีอะไรเงี้ยเหมือนเดิม นะครับ โอเค อ่ะ ผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับตัว Next Gen Ford Everest ตัว Wildtrak คันนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมจะพูดขมวดความสั้นๆก่อนที่จะพาไปเจาะนะครับ อย่างแรกเลยคือการตกแต่งรอบคัน กระจังหน้ามาสีดำแบบนี้ ตรงนี้เปลี่ยน ร้อยยี่สิบ นิ้วเปลี่ยนลาย มีแบชเขียน Wildtrak นะครับ โลโก้เขียน Wildtrak ตรงฝากระโปรง rack หลังคาที่มันยกสูงขึ้นมา Everest ปกติมันจะเป็นติดกับหลังคาใช่ไหม ฝาครอบกระจกมองข้ามเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีการเปลี่ยนเล็กน้อย ส่วนภายในเป็นสีดำ stitching สีส้ม เบาะนั่งเขียน Wildtrak นี่คือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าลืมพูดนิดนึง โป่งซุ้มล้อนะครับที่มีขอบคิ้วตรงเนี้ยเป็นสีเทาด้วย ก็จะได้การตัดที่แบบว่าดูมีอรรถรสมากขึ้น เพราะ Titanium Plus ต้องบอกกันเลยว่างานโครเมียมเยอะ ผมก็ไม่ชอบ ผมบอกตั้งแต่รีวิวแล้วว่า ถ้าผมอยากได้ Everest เนี่ย ผมชอบออปชัน ผมชอบไฟหน้า Matrix ของ Titanium Plus นะ แต่ผมไม่ชอบการตกแต่ง ผมชอบการตกแต่งของตัวสปอร์ตที่มันเน้นสีดำใช่ไหมอ่ะ อันเนี้ยก็จะเน้นแบบสีดำมากขึ้น แต่จะไม่ได้แต่งเหมือนสปอร์ตนะ เออ นะครับ อ่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ฝากระโปรงยังมีเหลี่ยมสันแบบนี้ นี่ ด้านหน้าตรงๆเนี่ยมีเส้นยกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเหลี่ยมมีบาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งแรกเลยที่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือบริเวณฝากระโปรงมีคำว่า Wildtrak เขียนแบบนี้ สีดำด้านนะครับ ปกติไม่มีนะนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องไปแต่งเอง เป็นแบบนี้ก็สวยดีนะ ชุดโคมไฟหน้าแน่นอนนะฮะ ตัวท็อปตัวแพงสุด Matrix แอล อี ดี เปิดปิดปรับสูงต่ำออโต้นะครับ ไฟ Daytime Running Light ทรง C มีไฟ Cornering Light เวลาหมุนพวงมาลัยโคมหมุนด้วย แล้วก็เวลาหมุนไปทางขวาไฟตรงนี้ติดส่องสว่างเพิ่มเติมมาด้วยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เวลาไปที่มืดมากๆนะ Matrix แอล อี ดี นี้เปิดไฟสูงออโต้ แล้วพอเขาเห็นแหล่งกำเนิดแสงเห็นรถเขา dim เขาแหวกให้ อันนี้มีประโยชน์และสว่างมากนะครับอ่ะสิ่งที่เปลี่ยนมานอกจากตัวอักษรและด้านหน้าชิ้นตรงนี้ทั้งหมด ตัว Titanium Plus มันจะเป็นโครเมียมมันจะเป็นแบบเรียบๆใช่ไหมพอมันเป็นอันเนี้ยด้านหน้ามันเหมือนตัว Ranger Wildtrak อะนะครับชิ้นตรงนี้เป็นสีเทานะฮะโลโก้ Ford เนี่ยขนาดใหญ่กล้องด้านหน้านะคันนี้มีกล้องรอบคัน แล้วก็ Intake ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น สาม มิติ แต่จะเป็นตัวงานเขาเรียกว่าอะไรงาน gloss black ดำเงาเงานะครับตรงเนี้ยหลายคนซื้อไปแล้วบอกว่าต้องไปติดตะข่ายเพิ่มใช่ช่องมันใหญ่นะครับหินมันอาจจะเข้าไปในไออินเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับเออก็ระมัดระวังนิดนึงกลัวแผงมันล้มนะครับเนี่ยด้านหน้าเปลี่ยนตรงนี้และชิ้นตรงนี้ลักษณะเหมือนตัว H เนี่ยนะเหมือนตัว H เนี่ยก็จะเหมือนตัว Ranger Wildtrak เนี่ยเป็นงานพลาสติกแบบนี้แหละ ก็จะได้ตัดอรรถรสหน่อยเพราะว่าตัว Titanium Plus มันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้แสงสีขาวกรอบยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับด้านหน้ามีเรดาร์พอเรื่องระบบความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนเดิม Adaptive Cruise Control Stop and Go ระบบแจ้งเตือนการชนพร้อมเบรก Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคัน Blind Spot นะฮะอะไรต่างๆครบเลยถือว่าจัดเต็มแล้วก็มีระบบถอยจอดเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าตรงนี้ เป็นพลาสติกสีดำด้าน ชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกทำสีเงิน ด้านล่างมีเขาเรียกว่าแผ่นยางจัดระเบียบของ อากาศไหลเวียนใต้ท้องเครื่อง ถ้าคุณถอดแล้วคุณไปขึ้นที่สูงๆเนี่ยระมัดระวังลมมันจะวนนะครับมันจะรู้สึกว่ามันล่อนๆใช่ไหมเหมือนรถมันลอยๆ ถ้าคุณใส่เนี่ยมันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะหลายคนไปถอดออกเพราะมันไม่สวยใช่ไหมล่ะ อันนี้คือประโยชน์ของเขาหูลากจูงซ้ายขวามีมาให้ นะครับด้านหน้าตรงประมาณนี้นี่ ด้านหน้าตรงเนี่ยถ้าไม่มีคำว่า อ่า Wildtrak เนี่ยผมยังผมยังนึกว่าเขาคือ Ranger เลยนะเออเพราะหน้าตรงนี้คือ Ranger นะชิ้นตรงนี้สีดำก็ถ้าถามผมผมยังคงชอบหน้าของตัวสปอร์ตมากกว่า ที่มันเน้นเป็นสีดำเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ด้านหน้าของตัว Everest Wildtrak ประมาณนี้ นะฮะด้านข้างมากันต่อสิ่งที่ผมชอบ คิ้วของโป่งซุ้มล้อ ตัวนี้จะทำเป็นสีเทาเข้มๆยิ่งถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวเนี่ยมันจะตัดมากนะถ้าเป็นตัว Everest ตัว Titanium Plus เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ อันนี้มันจะได้ลุคแบบลุยขึ้นมาหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งล้อ ล้อแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ตัว Wildtrak เนี่ยคุณจะได้ล้อลวดลายประมาณนี้นะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วเนอะสเปคยาง สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นตัดเงิน ส่วนตรงกลางเป็นดำด้านนะไม่ได้ดำเงา เออประมาณนี้เลยดิสเบรกมีมาให้แล้วก็ภายในคลุมกรุเป็นพลาสติกแข็งอย่างดีคลุมทั้งหมดเลยเนี่ยเก็บงงเก็บงานใช้ได้ โดยรวมผมว่าล้อเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นี่ยืมคำนัตเตอร์เลยไม่ขี้เหร่แต่ก็อาจจะไม่ได้สวยที่สุดผมยังคงชอบล้อตัวสปอร์ตที่มันเป็นสีดำเงามากกว่าแต่เนี่ยมันก็จะได้ลุคที่แบบว่าเออตัดตัดนิดนึงกระเถิบขึ้นมาอันนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชม ช่องระบายอากาศเขียน bi-turbo สีดำเพราะอันเนี้ยนะครับก็จะเหมือนตัว Titanium Plus เหมือนอะไรอย่างนี้ นะครับตรงนี้เจาะระบายจริงนะ นะฮะส่วนกระจกด้านหน้าต่างๆเหมือนเดิมมี Wide Angle Camera นะฮะอันนี้คืออีกหนึ่งในตัว Wildtrak ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเทารมดำไฟเลี้ยวกล้องรอบคันมีมาให้ตัวอักษรเขียน Wildtrak นี่ สีดำดำด้านๆนะครับบันไดเหมือนเดิมไม่ได้สีดำ นะครับขอบยังเป็นสีเงินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่ง ผมว่าสิ่งที่มันเพิ่มเติมมาแล้วมันดูลุยคือ rack rack ถ้าเป็นตัว Everest ปกติเนี่ยมันจะติดกับหลังคาไปแต่เนี่ยมันเป็นแบบลอยตัวเนี่ยเอามือสอดได้อันนี้คือเฉพาะตัว Wildtrak เนอะมือจับยังเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็อ่ะมาดูโป่งซุ้มล้อด้านหลังก็จะทำสีเหมือนกันแน่นอนด้านหน้าทำด้านหลังไม่ทำก็น่าเกลียดใช่ไหมล่ะ นะครับล้อด้านหลังก็ดิสเบรกสี่ล้อสเปคยางสองห้าห้านะครับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เหมือนกัน กรุภายในโป่งซุ้มล้อด้านหลังนะครับจะเริ่มเป็นวัสดุที่เป็น soft แหละเพราะว่าเพราะว่าเวลาหินดีดเนี่ยมันก็จะซับเสียงได้ดีกว่านะครับอ่ะ เสาเสา ซี ตรงนี้กระจกเหมือนกันตรงนี้เป็นยางสีดำนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีตัวซันรูฟเนาะเสาอากาศก้านสั้นสปอยเลอร์นี่ไฟเบรกรุ่นที่สามที่ฉีดกระจกมีเหมือนเดิม นะครับโลโก้ Everest นะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นตัวเมืองก็อย่างที่บอกที่ผมเน้นย้ำไปว่าเขาจะเน้นย้ำว่ามันได้ทั้งการไปลุยแล้วก็การขับในเมืองนะครับส่วนชุดโคมไฟท้ายอะไรต่างๆเหมือนเดิม แอล อี ดี ไม่เต็มระบบเนี่ยจะสองล้านอยู่แล้วไฟเลี้ยวแทนที่ให้ แอล อี ดี เหมือนกันไม่ได้นะครับด้านหลังไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดปกติแต่ แอล อี ดี Light Guiding เนี่ยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นบาร์ยาวเขียน Everest ต่อกันกล้องมองรอบคันมีมาให้นะครับนี่คือด้านหลังตัวอักษรเขียน Wildtrak สีดำด้านนะครับแล้วก็เขียน โฟร์ บาย โฟร์ สีดำด้าน นี่คือด้านหลังตรงของตัว Everest Wildtrak สวยนะเออนะฮะยางอะไหล่มีมาให้เหมือนเดิมระบบเตะเปิดมีมาให้เหมือนเดิมเซ็นเซอร์มีมาให้ไฟตัดหมอกมีทั้งซ้ายและขวานะครับผมพกกุญแจไว้ที่ตัวนะนี่เดี๋ยวจะหาว่าผมช่วยเขาหรืออวยเขานะครับผมไม่ได้กดอะไรนะนี่กุญแจที่ผมเลยเดี๋ยวผมจะเตะไปสาม สอง หนึ่งนี่ป่ะเตะเปิดเตะปิดได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบของรุ่นนี้คือภายในมันดำหมดไงเออมันไม่ต้องมีสีเบจมาเนี่ยดำหมดเลยหลังคงหลังคานะฮะด้านหลังมีอะไรมีช่องจ่ายไฟหนึ่งตำแหน่งมีไฟส่องสว่างแล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเบาะแถวสามเนี่ยก็ยังพับไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมแต่พูดตรงๆนะผู้ชมดูดีดูอะไรจริงแต่เบาะแถวสาม Everest ผมบอกเลยว่าไม่ได้เป็นรถ พี พี วี ที่เบาะแถวสามนั่งสบายที่สุดผมนั่งไม่ค่อยได้พื้นมันยกสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็ด้านหลังการเก็บงานเป็นไงเนี่ยผมชอบตรงเนี้ย access to นะครับแล้วก็เนี่ย jacking point อะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นกล่องมันเป็น partition เก็บอย่างดีเลยเป็นกล่องแบบพลาสติกแข็งๆงานเก็บเนียนใช้ได้นะครับเบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมแต่ไม่ได้นั่งสบายสุดบอกเลยว่า พี พี วี รุ่นที่ผมคิดว่านั่งสบายสุดก็คือไม่ Mu X ก็ Fortuner ผมว่านั่งสบายกว่าคันนี้นะครับพูดกันตรงๆเลยอ่ะเตะปิดตึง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 นี่เสียงที่เราคุ้นชินกันสำหรับคนที่ใช้ Ford อ่าประมาณนี้ด้านล่างยางอะไหล่แล้วก็ช่วงล่างนะฮะท่อออกขวาแบบนี้โอเคนะผู้ชมนี่คือภายนอกทั้งหมดของตัว Next Gen Ford Everest Wildtrak เนี่ยสีดำด้านล้อ ยี่สิบ นิ้วนะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วเป็นสีเทาลมดำตัวอักษรเขียน Wildtrak แหลกยกสูงตรงนี้สีเทานะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตัวอักษร Wildtrak ตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าเรื่อง performance เรื่องอะไรผมไม่รีวิวแล้วกันเพราะขับมาเยอะแล้วอันเนี้ยคือตัว Next Gen Ford Everest Wildtrak ภายนอกทั้งหมดนะครับมาดูภายในกันต่อนี่ภายในเปิดประตูออกมานี่สีดำเน้นดำเป็นหลักแล้วก็ด้านบนวัสดุ soft นะฮะ stitching ส้มตรงนี้เป็นสีเทากลางคืนจะมี ambient light สีเดียวนะแต่ปรับความสว่างได้สีฟ้าฟ้าอมเขียวอะแล้วก็ตรงนี้เป็นงานหนังสังเคราะห์ทั้งหมด stitching สีส้มขอบตรงนี้สีเงินมือจับเหมือนเดิมนะกระจกลงไฟฟ้าสีบานที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็เบาะเดียวกันกับ Ranger นั่นแหละเป็นหนังสังเคราะห์ stitching สีส้มเขียน Wildtrak นะตรงนี้เป็นหนังอีก texture หนึ่งมีแถบตรงกลางนะฮะแล้วก็ปุ่ม push start อะไรต่างๆเหมือนเดิมระบบไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังระบบไฟออโต้กดตรงนี้นะฮะนี่ที่วางแก้ว เนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์มาตรฐานนะแต่ Ranger หรือ Everest ตัวถูกๆเนี่ยไม่มี <laughs> นะโอเคนี่เหยียบเบรกกดปุ่ม Start หน้าจอชุดมาตรวัดนะครับ สิบสองจุดสี่ นิ้วเหมือนเดิมเป็นดิจิตอลเต็มระบบเหมือนตัวท็อปแหละแล้วก็หน้าจอกลาง สิบสอง นิ้วแนวตั้ง Apple CarPlay and Auto Apple CarPlay เนี่ยไร้สายได้นะครับเครื่องเสียง แปด จุดแล้วก็ไม่มีแบรนด์นะอ่ะนี่คือภายใน เข้ามานิดนึง ปิดประตูคุณฟังเสียงนะยังคงเป็นรถที่เก็บเสียงดีเหมือนเดิม โคตรดีเลยแล้วก็เสียงดีเซลเนี่ยเบามากนะครับอ่ะภายในก็จะเหมือนตัว Ranger Wildtrak เลยนะฮะเนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์เขียน Everest นะฮะไม่ได้มีงานโครเมียมนะเปิดออกมามีบล็อกเหมือนเดิม แต่บล็อกนี้ไม่มีช่องปล่อยแอร์นะไม่เหมือนพวก Fortuner นะเออแล้วก็กดลงมา อันนี้ไม่ soft อันนี้ไม่น่ารักนะฮะเจ้าของร้านแหละตรงนี้มี Ambient Light นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นพลาสติก ครับในตรงนี้คือจอแล้วก็เหมือนเดิมคือ ผมยังรู้สึกว่าการใช้จอเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมยังไม่ถนัดเพราะว่าบางทีมันค้างมาอะไรอย่างเงี้ยมันจบเลยนะด้านล่างจะมีแค่ระบบแอร์ไฟฉุกเฉิน volume แล้วก็ระบบหมุนเวียนอากาศแค่นั้นเลยนะครับส่วนทุกอย่างระบบทุกอย่างจะ setting ที่จอ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีปัญหาอยู่เปล่านะเรื่องค้างเรื่องดับอะนะครับใครที่ใช้หรืออยู่ในคลับมาอัปเดตให้ผมหน่อยพอดีก็พูดตรงๆว่าผมคือคนรีวิวเอามาใช้จริงแต่ก็ไม่ได้ใช้ยาวแบบเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนลูกค้านะถ้าลูกค้าใช้จริงเนี่ยน่าจะเจออะไรเยอะกว่านะครับก็มาแชร์กันผมจะได้พูดในคลิปเนาะเป็นประโยชน์กับคนที่จะซื้อ เนี่ย setting ทุกอย่างอยู่ที่จอหมดด้านหลังกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมี ยู เอส บี ไว้ติดกล้องเหมือนเดิม กล่องเก็บแว่นไฟส่องสว่างกระจกเหมือนเดิมหมดเลยเนี่ยผู้ชม เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็ อ่า panoramic sunroof มีมาให้ที่เท้าแขนรุ่นนี้คุณก็จะได้เกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับที่บอกว่าระยะมัน shift มันสั้นไปนิดนึงบางทีไม่ชินเนี่ยกดเนี่ยเกียร์ D แล้ว นิดนึง N R P เห็นป่ะ เนี่ยละกล้องกล้องต้องยอมรับดีก็บอกดีไม่ดีบอกกันนะครับกล้องถือว่าชัด แล้วก็ความวายความเบี้ยวเนี่ยน้อยถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมความที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า เข้าเกียร์ R อยู่นะครับ อ่ะเปิดประตู นี่เป็นไง เข้าออโต้นะครับอ่ะเข้าเกียร์ D ดิ เขาจะมีระบบ safety เขาแหละเวลาขับขับอยู่ถ้าเปิดประตู <laughs> คือเปิดประตูไงมันต้องเข้าเกียร์ P อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็กันไว้แหละนะครับแล้วก็ตัว Terrain เหมือนเดิมนะฮะมีโหมดการขับขี่เยอะแยะมากมายเลยนี่โหมดการขับขี่ normal eco อันนี้โหมดลากจูงนะฮะอันนี้โหมดถนนลื่นกราฟิกก็สวยเหมือนเดิมโหมดโคลน อันนี้เป็นขับสี่แล้วนะฮะโหมดทรายก็อย่างที่บอกว่ารถมันช่วยให้เราขับง่ายขึ้นเยอะบางทีไม่ต้องเก่งออฟโรดหรืออะไรเงี้ยมีระบบเนี่ยช่วยเจอทางข้างหน้าเป็นทรายแล้วก็ปรับเป็นโหมดทรายมันก็จะปรับการส่งกำลังแล้วแต่เขาคิดมาเลยนะครับปุ่มต่างๆเหมือนเดิมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับนี่กดได้จากหน้าจอมันไม่ได้เป็นปุ่มแบบนี้นะเปิดปิดตรงนี้เอาเนี่ย auto brake hold นะที่เท้าแขนเหมือนเดิมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนี่คือ Cokey P ใน Next Gen Ford Everest Wildtrak เนี่ย เบาะเห็น Wildtrak แล้วก็ภายในดำผมชอบนะผมชอบรถที่ภายในดำทั้งหมดอะเหมือนอย่าง Honda กับพวก อาร์ เอส อะที่มันจะดำทั้งหลังคาทั้งอะไรหมดเลยผมชอบผมรู้สึกว่า เวลาขับตอนกลางคืนแล้วมันสุนทรีดีมันไม่มีอะไรมารบกวนแต่มันก็จะรู้สึกทึบๆมันไม่โปร่งตาเหมือน รถที่ภายในมันแบบสี two-tone อะไรแบบนี้มากกว่า นะครับโอเคหลักๆประมาณนี้แล้วกันคือคลิปนี้น่าจะไม่เยอะหรอกเบาะแถวสองแถวสามถ้าอยากรู้ว่านั่งเป็นไงย้อนกลับไปดูได้ผมรีวิวละเอียดชัดเจนหมดแล้วทั้งตัว Titanium Plus ทั้งตัว Sport เนาะอันเนี้ยมันเหมือนตัว Titanium Plus มาเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน แล้วก็แต่งให้อะที่เหลือคุณก็อยากจะได้เรื่องของการแต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่จะไปเปลี่ยนล้อจะไปโหลดอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอันนี้เป็นพื้นฐานเริ่มต้นที่จะแต่งที่ดีเหมือนกัน สองหมื่นห้าพัน แต่ก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่า ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้อะไรแบบนี้คุณซื้อ Titanium Plus ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดภายในก็จะโปร่งกว่าแล้วก็โปร่งคือโปร่งตานะแล้วก็การตกแต่งเน้นโครเมียมหรือถ้าเกิดงบไม่ถึงมีล้านสี่ล้านห้าและอยากได้ดุคุณก็ไปตัวสปอร์ตแต่คุณก็จะได้เรื่องของเครื่องที่เป็นโบเดี่ยวนะฮะแรงม้าแรงบิดน้อยลงมาหน่อยแล้วก็เรื่องของเขาเรียกออปชั่นถ้าอยากจะเพิ่มพวกระบบ Adaptive Cruise ก็เพิ่มอีก หกหมื่น ก็จะเป็นล้านห้าต้นๆคุณก็จะได้เหมือนกันและที่สำคัญตัวสปอร์ตผมชอบตรงที่สีภายนอกมีสีน้ำเงินที่ผมรีวิวไว้โคตรสวยเลยอันนี้ผมชอบจริง นะครับก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปปิดข้างนอก เนี่ยลงง่ายนะครับคันใหญ่เนี่ยปิด อ่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Next Gen Ford Everest Wildtrak ที่บอกไปนะฮะว่าถ้าเกิดคุณมีงบ หนึ่งแปดเก้าเก้า หรือ สิบเก้า ต้นๆเนี่ยคุณเอาคันนี้ก็จบเหมือนกัน ที่เหลือคุณอาจจะชอบหรืออาจจะเปลี่ยนล้อเลยก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณนี่ ดูด้านข้างกันหน่อยถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบล้อนี้คุณไม่ได้ชอบสีดำตกแต่งคุณไม่ชอบกระจังหน้าที่เป็นแบบสีเทาอะไรอย่างเงี้ยคุณไปเอา Titanium Plus แล้วคุณไปแต่งเองก็ได้หรือถ้าเกิดงบคุณไม่ถึงจริงๆคุณไปตัวสปอร์ต ล้านห้าล้านสี่ได้ดุเหมือนกันแต่เครื่องโบเดียวถ้าอยากได้ออปชั่นเพิ่มเพิ่มอีก หกหมื่น แค่นั้นเองหรือในตลาดนะครับ พี พี วี ก็มีหลากหลายรุ่นต้องพูดตรงๆว่าถ้าพูดแค่ product เนี่ย Ford เขามาดีนะ ขับดีเก็บเสียงดีขับสบายออปชั่นเยอะแต่บริการหลังการขายศูนย์บริการนะครับแล้วก็เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจพูดตรงๆว่ายังสู้ Toyota สู้ Mu X สู้ Isuzu ไม่ได้อันนี้คือพูดกันตามตรงเลยผมว่ามันเป็นประโยชน์กับคนที่จะซื้อนะเพราะบางคนก็ไม่ได้มีข้อมูลใช่ไหมผมมีหน้าที่ในการมารีวิวแล้วก็พูดกันตรงๆเพื่อประโยชน์กับผู้ชมผมเน้นแบบนี้เสมอ นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันและนี่คือทั้งหมดของ Next Gen Ford Everest Wildtrak ราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เพิ่มมาอีก หมื่นสองพัน ราคาสีนะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าเก้า เนี่ยเพิ่มมา สองหมื่นห้าพัน จากตัว Titanium Plus ก็ได้การตกแต่งประมาณนี้ ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ